จังหวัดศรีสะเกษนะคะเพิ่นก็ได้ระดมสมองเสนอร่างเป้าหมายการพัฒนาจังหวัด 20 ปีค่ะ นายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน พิธีเปิดการประชุมปรึกษาหารือ เพื่อรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างเป้าหมายการพัฒนาจังหวัด 20 ปี ของจังหวัดศรีสะเกษโดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ภาคราชการ ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม ภาคธุรกิจเอกชนจำนวน 350 คนเข้าร่วมในการประชุม อยู่ที่ห้องศรีรำดวนแกรนด์บอลรูมนะคะ โรงแรมศรีรำดวนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายสำรวยเกตกุลค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะเพิ่นบอกว่าเป้าหมายการพัฒนาจังหวัด 20 ปี เป็นการกำหนดเป้าหมายการพัฒนาระยะยาวครั้งละ 20 ปี เริ่มมาตั้งแต่ปี 2556 ถึงปี 2585 ที่มีความสอดคล้องเชื่อมโยงกับนโยบายและแผนระดับต่างๆ เพื่อให้ทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อน พัฒนาอย่างต่อเนื่องและบรรลุผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม บนพื้นฐานศักยภาพและโอกาสของพื้นที่ร่วม ทั้งตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ เพื่อให้ใส่กรอบและการถ่ายทอดไปสู่การทำแผนเป้าหมาย และพัฒนาจังหวัดในแต่ละช่วงระยะเวลา 5 ปี จังหวัดศรีสะเกษค่ะได้รวบรวมข้อมูลด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ย้อนหลัง 10 ปี มาวิเคราะห์เพื่อให้ทราบถึงศักยภาพและปัญหาของพื้นที่ รวมทั้งสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั้งจังหวัด ผ่าน Google Form เพื่อให้ทราบข้อมูลความต้องการของพื้นที่ และจัดทำร่างเป้าหมายพัฒนา 20 ปีค่ะ
ค่ะ